สวัสดีครับ ตอนนี้ มาชวนวิ่งตอนเช้ากันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ มัลดีฟนะครับ ผมจะปรับกล้องให้มันเป็นฝั่งโน้นได้ยังไงนะ <coughs> เอาอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้วิ่งไปแล้วประมาณสัก3กิโลนะครับ ก็ วันนี้อยากจะวิ่งอีกสัก2กิโลให้ครบ5เดี๋ยวไลฟ์ ที่จะไลฟ์รายสัปดาห์เดี๋ยวขอเป็น หลังวิ่งเสร็จทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์ให้นะครับ อันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ที่นี่ ช้ากว่าเมืองไทยประมาณ2ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็เลยอยู่ที่ประมาณสัก7โมง นี่คือวิวของที่มัลดีฟนะครับ หายไปไหนแล้ว อ๋อนี่ ครับผม นี่อยู่มัลดีฟครับ ขอมาพักสัก2-3วันนะฮะ แต่ว่าไปไหน ทุกที่ก็จะพกรองเท้าไปด้วยตลอดนะฮะ แล้วก็ ไปวิ่งนะตอนเช้า นี่ให้ดูวิวไปนะ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 3.3 กิโลนะฮะ แต่ว่าวิ่งวิ่งหยุดหยุดเดินเดินครับ ก็ชวนดูวิวเฉยๆ วันนี้เตรียมงานวิจัยไว้ประมาณสัก10งานวิจัยนะฮะ เดี๋ยว อาจจะสายหน่อยนะครับ รอให้ พักกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ฟัง แต่ว่าอากาศดีมากฮะ ก็ไม่ร้อนเกินไป แต่ว่า แดดเริ่มแรงขึ้นแล้วนะฮะ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่ง ของฮาร์ดร็อกนะฮะ แต่ว่าเรา พักด้านโน้นฮะ เราพักฝั่งของ ทรายนะฮะ ทรายนี่เป็นของเครือสิงห์ แล้วเขาก็พยายามจะแบบ ดูแลเรื่อง sustainability ด้วยนะครับ นี่ หายใจดังหน่อยนะครับ ก็จะมาวิ่งดูให้ทั่วครับว่าเขามีอะไรบ้าง สัญญาณมันจะขาดๆหายๆนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งของ Hard Rock แต่ว่าน้ำใสมากนะฮะ มันหลุดไปครับเมื่อกี้ขออภัยฮะ ให้ดูน้ำ ความใสของน้ำมันใสมาก ใสแบบสุดๆ นี่สะพานที่เราวิ่งมานะครับ เดี๋ยวไป วิ่งต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ กลับมาไลฟ์ตอนสายๆนะครับ ไปก่อนนะครับ